ไปบอกพ่อก็ได้ปะ ว่าเจอพี่แล้ว
จริงเหรอ
คุณสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอครับ ความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ครับ ที่คุณดิ่งบอกว่ามาจากต่างจังหวัดและไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนที่นี่
ผมเป็นพี่ชายยายสุ เราสองคนเป็นลูกคุณเศก เจ้าของ Luxurious Car
งานที่คุณเทวัญสันนิษฐานว่าคุณเศกอยู่เบื้องหลังการทำร้ายท่านประธาน และเรื่องที่ทำให้บริษัทของเราต้องเสียชื่อเสียงก็คงเป็นความจริง
นี่ อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิ ฟังเหตุผลของพวกเราสองคนก่อน
เหตุผลหรือข้อแก้ตัว ผมมองคุณทั้งคู่ผิดไปจริงๆ
ผมขอเวลาสิบนาที ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงอยู่ที่นี่ ผมจะพูดความจริงทุกอย่าง แล้วหลังจากนั้นคุณเลือกเลยว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ คุณจะเปิดเผยตัวตนว่าผมเป็นใครให้กับทุกคนหรือเปล่า
น้องจี๊ดก็รู้อยู่แล้วนี่ครับ ว่าคุณพ่อของหนูเป็นเพื่อนรักของคุณเศกเขาย่อมรู้จักนิสัยใจคอกันดีอยู่แล้ว แล้วนี่ถ้าคุณเศกเขาเห็นข่าวเขารู้อยู่แล้วพ่อหนูใจกว้างแค่ไหน ผิดก็ยอมรับผิด คุณพ่อของหนู จะต้องไปหาคุณเศกแน่ๆเท่าที่พี่รู้ข้อมูลคุณเศกจากคุณพ่อของหนูมา คุณเศกเป็นคนที่ ใจแคบมากๆทิฐิสูง แล้วพี่ก็คิดไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าเรื่องมันต้องลงเอยแบบนี้
ค่ะ
น้องจี๊ด ทำไมน้องจี๊ดถามพี่เหรอคะ น้องจี๊ดสงสัยเหรอ ว่าพี่จะเอาข้อมูลความเคลื่อนไหวไปบอกทางนู้น ใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ คือ จี๊ดก็แค่สงสัยอะค่ะ
พี่ดีใจนะครับ ที่น้องจี๊ดรู้จักตั้งข้อสงสัย รู้จักเรียนรู้งาน แต่น้องจี๊ดครับ น้องจี๊ดต้องรู้จักอ่านใจคนนะ ยังมีคนอีกมากมายที่น้องจี๊ดยังไม่เคยเจอ น้องจี๊ดต้องเรียนรู้นะครับ ว่าใครที่เขาคิดร้ายกับหนู หรือว่าใคร ที่ไม่เป็นอันตรายอะไรกับหนูเลย
ค่ะ
แล้วคุณเทวัญไป
ผมคิดว่าคุณเทวัญมีแผนการร้าย ที่จะทำลายพ่อผม ท่านประธานและคุณจี๊ด
นี่คุณกำลังปกป้องพ่อของคุณและโยนความผิดให้คุณเทวัญหรือเปล่า
ผมคิดว่าผมรู้จักพ่อผมดีนะ ไม่ว่าท่านจะมีข้อเสียอะไรก็ตาม แต่ท่านไม่ได้เป็นคนที่จิตใจชั่วร้าย สั่งลอบทำร้ายใครหรือแทงใครข้างหลัง โดยเฉพาะคนที่เคยเป็นเพื่อนรักกันมา
ซึ่งฉันเองก็ขอยืนยันเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเนี่ย ก็ลองปลอมตัวมาทำงานกับพ่อฉันดูได้ จะได้รู้ว่าพ่อฉันเป็นคนยังไง
ผมไม่ตลกนะคุณ
ฉันก็ไม่ได้ตลกนี่
ผมกำลังให้ยายสุ สืบประวัติคุณเทวันอยู่
หรอ
อืม และผมเองก็เฝ้าดูประวัติของคุณเทวันอย่างใกล้ชิด
แล้วอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าคุณเทวันจะต้องทำร้ายจี๊ดกับครอบครัวของจี๊ด
เพราะผมเห็นอะไรบางอย่าง
คุณเห็นอะไร
ผมเห็นว่าคุณเทวันกับคุณอลิส ขับรถออกไปด้วยกัน ทั้งคู่มีท่าทางที่สนิทสนมมากเกินกว่าที่จะเป็นเจ้านายกับลูกน้อง
อะไรนะ แล้วจี๊ดรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ผมไม่ได้บอกคุณจี๊ด ผมกลัวว่าเธอจะเสียใจ คนอย่างคุณจี๊ดคุณก็รู้ ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย เธอก็คงไม่เชื่อหรอก
ผมเองก็เหมือนกัน ที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่คำพูดแล้วก็ข้อสันนิษฐานแถมยังไม่มีหลักฐาน ผมคงเชื่อคุณไม่ได้
ถ้าคุณไม่คิดว่าคุณจะเชื่อผมเนี่ย คุณก็คงไม่เสียเวลามานั่งฟังผมอธิบายแบบนี้หรอก แสดงว่าคุณก็คิดอะไรบางอย่างและสงสัยอะไรบางอย่างกับคุณเทวันเหมือนที่ผมคิดถูกปะ ผมถึงต้องพิสูจน์ไง ว่ามันจริงหรือไม่จริง
งั้นเรามาพิสูจน์ด้วยกัน
BUGABOO อินเตอร์